อันนี้ก็ ที่แรกที่ได้ไปวันนี้ก็เป็นพระราชวัง Mandalay นะครับ อันนี้เราก็วิ่งอยู่ข้างๆนะอันนี้ก็คือแนวกำแพงของพระราชวัง Mandalay นะครับ อันนี้ก็เป็นคูเมืองของ Mandalay ฟาร์มฟางที่เช็คมาก็อยู่ฟาร์มฟางของนี้ก็อยู่ประมาณที่ประมาณ60 เมตร อันนี้ก็เป็นป้อมนะครับ เป็นป้อมประจำจุดแต่ละประตูของประตูเมือง Mandalay อันนี้ก็เป็นกำแพงเมืองเก่าจริงๆนะไม่ได้สร้างขึ้นมาใหม่ เพราะว่าเมือง Mandalay วังพระราชวัง Mandalay นี่ก็มีอายุแค่ประมาณ100 กว่าปีไม่ถึง200 ปี นะครับ สร้างหลังจาก
သူတို့ ကလုံးကသူတို့ကလုံး တက်
กรุงรัตนโกสินทร์นิดนึง
ကျွန် တော်ကလိုင်းကကျွန်တော်တို့လိုင်းတက်တက်
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
ကျွန်တော်တို့ပိတ်တာလဲသူတို့နဲ့မ
သူကလေးနဲ့သူ
ยังพอมองเห็นอยู่
တော့အကောင်းကြီးတော့လည်းမဟုတ်သေး
อันนี้ก็
ပုံမှန်လေး
ပုံမှန်ပေါ့
โดยรอบนะบรรยากาศโดยรอบของพระราชวัง
ကြတော့မတော့ တက်တော့ တက်လာတယ်
ဒီ တောင်တိုင်းလဲစီလေးပါလေပိုးယူလာတယ်
Mandalay
ဟောအဲဟုတ်တယ်ဒီကောင်လည်းဖြစ်
အဲ့နေကြဘူးမှချီးမှာပေါ့
အခုကတော့
อันนี้ก็เป็นประตูทางเข้านะครับ อันนี้ก็กำลังจะเข้า
ကြာပြီပေါ့
ကြာပြီဘာလို့လဲ
ตัวพระราชวัง Mandalay นี่ก็เป็นแนวสะพาน นะครับ ที่เห็นตรงนู้นก็คือ Mandalay ฮิลนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะขึ้นไปที่ข้างบนเพื่อชมวิวเมือง Mandalay บนยอดเขานะครับ
เปิดตั้งที่ว่า
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงพระราชวัง Mandalay นะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหน้า นะครับ ด้านหน้าของพระราชวัง Mandalay เด็กยิ้มหน่อย หลังจากเปลี่ยนรถมา อันนี้ก็เป็นทางเข้าของพระราชวัง Mandalay นะครับ เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ไปเร็ว
ไม่จะขายข้างใน
ไปถ่ายข้างในดีกว่าพ่อไปถ่ายข้างในดีกว่านะ โอเค อันนี้ก็เป็นด้านหน้านะนี่เรามาถึงด้านหน้าพระราชวัง Mandalay กันแล้ว นะครับ อันนี้เป็น พระราชวังที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ อันนี้ไม่ใช่ของเดิมนะครับ อันนี้เป็นปืนใหญ่ โอเค นะ ไปขึ้นไปดูข้างในกันดีกว่า โอเค มี กำลังซ่อมบำรุงกันนิดหน่อย นะ ไม่ต้องถอดนะไม่น่าถอด โอเค อันนี้ก็เป็นด้านใน อันนี้ ก็จะเป็น น่าจะเป็นที่พระราชวังของพระเจ้ามิงกุลนะกับพระนางสุพยัต สุพยรัตน์นะครับ ก็คือคิงมินดงนะครับคิงมินดงก็จะเป็น ตามประวัตินะครับก็คือพระเจ้ามินดงนะคือพระเจ้ามินดงคือพระเจ้าองค์มินดงองค์นี้นะครับเป็นคนสร้าง Mandalay นะขึ้นในปี 2400 นะครับตรงรัชกาลคือตรงรัชกาลประมาณรัชกาลมาที่ 4 ของไทยนะฮะเนื่องจากว่าตามการพบคำ พุทธทำนายของ ที่เล่าสืบต่อกันมาว่า ครั้งหนึ่ง พระบรมศาสดานะได้เสด็จมาที่หุบเขา Mandalay นะครับ มาที่หุบเขา Mandalay แล้วกับพระอานนท์แล้วก็พยากรณ์ว่าโอเคหลังจากวันปี 2400 นะครับ ก็จะมีเมืองนะมีเมืองราชธานีซึ่งเจริญรุ่งเรืองในด้านพุทธศาสนานะครับตามสุบินของดังนั้นนะพระเจ้ามินดงก็เลย นะฮะ หลังจากชิงราชบัลลังก์จากพระเชษฐาต่างบรรดาแล้วก็ทรงให้โปรดย้ายราชธานีมานะจากราช เมือง อมรปุระแล้วก็มาสร้างเมือง Mandalay เป็นราชธานี นะในปี 2400 นี่คือตามประวัติการสร้างเมืองของพระราชวัง Mandalay อันนี้ก็เป็นรูป เก่าคิดว่าน่าจะนี่เป็นรูปเก่าของพระราชวัง Mandalay นะครับก่อนที่จะถูกทำลาย โดย ทหารอังกฤษนะเอา ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนื่องจากว่าหลังจากที่พม่าถูกยึดครองโดยกองทัพญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกนะฮะทางทหารอังกฤษก็ เข้ามาทำลายพระราชวัง Mandalay เดิมอันนี้คือเป็นสิ่งก่อสร้างที่ รัฐบาลพม่าสร้างขึ้นมาใหม่ นะโดยย่อจากฐานของจริง อันนี้ก็เป็นด้านข้างของพระราชวัง Mandalay นะครับ หลังจากที่สิ้นแผ่นดินของพระเจ้ามินดงนะครับพระเจ้าสีป๋อนะฮะ ซึ่งเป็นราชบุตรไทยใหญ่นะกับพระนางสุพยรัตน์นะก็ขึ้นครองราชย์แทนต่อพระเจ้ามินดง นะฮะ หลังจาก ที่พระเจ้าสีปอพระเจ้าศรีรัตน์ครองราชย์กันนะ ก็พระนางสุพยรัตน์ด้วยความ อะไรมักใหญ่ไฟสูงนะครับก็ ทรงฆ่าเจ้านาย นะฮะ พี่น้องส่วนใหญ่ทั้งหมดนะครับเพราะ ระวังว่าเกรงว่า จะมาชิง บัลลังก์นะครับก็เลยสั่งประหารพี่น้องเครือญาติประมาณ 80 กว่าคนได้ หลังจากพระเจ้าสีปอกับพระนางสุภรัตน์ครองราชย์ได้ไม่นานนะครับ ก็ สู้รบกับพม่าเอ้ยสู้รบกับโทษทีสู้รบกับอังกฤษนะแล้วก็เป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ นะครับ เป็นอาณานิคมของอังกฤษ ในปีคศ 1885 พระเจ้าสีปอและพระนางสุภรัตน์ก็ได้ถูกอัญเชิญนะให้ย้ายไป เสด็จไปประเทศ อินเดียนะครับ แล้วก็ ไป สิ้นพระชนม์ที่นั่นนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในรอบ อันนี้ก็เป็นประวัตินะครับของพระราชวัง Mandalay อันนี้ก็ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ ครับ อันนี้ก็เป็นท้องพระโรงนะครับ ท้องพระโรงพระราชการของพระเจ้าสีปอนะครับ อันนี้คือพระเจ้าสีปอแล้วก็ พระนางสุพยรัตน์นะครับ ซึ่งเป็นกษัตริย์และพระราชินีองค์สุดท้ายของ Mandalay นี้นะครับ โอเค เด็กถ่ายรูปหน่อย โอเค นะครับ อันนี้เดี๋ยวมาดู ก็ถูกสร้างขึ้นมาใหม่นะ รายละเอียดก็ไม่ค่อยจะเรียบร้อยสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยประณีต อันนี้ก็เป็นสภาพในรอบของพระราชวัง Mandalay นะครับ ตาม หลักฐานนะครับที่เขาบอกมาว่าพระนาง Mandalay นั้นมี หลาย อะไรเรียกอะไรเนี่ย เรียกมีหลายอาคารมากที่เห็นประมาณ140กว่า ที่เราเห็นเป็นเขาว่านะที่เป็นที่เศษหญ้าตรงนี้ก็คือเป็นฐานเก่าของ ราชมณเฑียรทั้งหลายนะครับ แต่ยังไม่ได้สร้าง มา มีทั้งหมดเป็น100กว่านะครับ โอเค
ก็ตอนนี้ดูฝนฟ้าอากาศ
ที่เห็น ฝนฟ้าอากาศก็ครึ้มนิดนึงไม่เป็นไรลูก ถ้าจะดูด้านบนถ้าด้านบนที่มีเห็น เป็น เป็นเหมือนเป็นที่พักเล็กๆบนหลังคาสีขาวนั่นนะฮะตามความเชื่อของชาวพม่าก็มีความเชื่อว่า ถ้ามีนกกามาเกาะบนหลังคานะฮะเป็นสิ่งไม่ดีเป็นอัปมงคล ในสมัยโบราณนะเขาก็จะเอาทหารนะฮะขึ้นไปนั่งบนหอคอยข้างบนเล็กๆเนี่ยเพื่อมีหน้าที่ไล่นกเพื่อไม่ให้นกกามาเกาะบนหลังคาเข้าใจไหมลูก ก็คือเขาไม่นิยมเพราะว่าคนโบราณคนพม่าก็ถือว่าถ้ามีนกกาบนหลังคาเป็นเรื่องอะไรอ่ะ เป็นเรื่องไม่ดีเป็นเรื่องอัปมงคลอันนั้นก็เลยในสมัยก่อนคือมีทุกคืนต้องมีทหารผลัดเวรขึ้นไปนั่งข้างบน ก็คือสมัยโบราณลูกไม่ใช่ตอนนี้ลูกเมื่อก่อนข้างบนคือเขาจะมีทหารเนี่ยขึ้นไปข้างบนไปนั่งเฝ้า ส่วนนู้นเป็นหอคอย ซึ่ง ตามประวัติเขาบอกว่าพระนางสุพิรักษ์เนี่ยขึ้นไปดูทหารอังกฤษ ตอนที่ทหารอังกฤษจะเข้ามายึดครองพม่า ก็ขึ้นไปดูหอคอยนั้นดูว่าทหารอังกฤษเข้ามาถึงไหนแล้วนะครับเพราะหอคอยนี้สามารถมองไปที่ถึงแม่น้ำอิราวดีได้ นี่ก็เป็นราชมณเฑียรนะครับที่สร้างขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็อยู่ด้านหลัง นะครับ อันนี้ก็คงเป็นราชมณเฑียรของเหล่านางสนมทั้งหลายนะของพระเจ้าสีปอและก็พระเจ้ามินดง นะครับ ตามประวัตินั้นก็คือจะมีขนมทั้งหมด 34 พระองค์ได้นะครับ
เกรงขากัน